สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเก็บตกข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นวันที่ 25 เดือนกรกฎาคมสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้องสัญญาณทองคำสกุลเงินนะครับ ตอนนี้เรามี Line ID ใหม่แล้วนะครับนักลงทุนเดี๋ยวนักลงทุนแอดตัวใหม่เลยนะครับ อยู่ที่ลิงก์ด้านล่าง VT Market กับ PROMOTION ใหม่ใครสนใจคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ WeTradeFX นะครับนักลงทุนครับผมใครที่สนใจโบรกเกอร์ที่มีสัญชาติอังกฤษแล้วก็ยังมีบัญชีแบบ swap ฟรีทั้งทองคำแล้วก็ silver ด้วยใครสนใจอย่าพลาดเลยนะครับ FX Pro ครับการดำเนินการที่รวดเร็วกับโบรกเกอร์ที่มีความใหญ่เป็นระดับโลกแบบนี้ FX Pro Trade Like a Pro Forex4You ครับตอนนี้เขามี PROMOTION ใหม่เทรดดีมีรางวัลเทรดสุดปังรับชิปสุดฟิน ถ้านักลงทุนสนใจรายละเอียดอยู่ที่ลิงก์ที่ผมส่งให้ด้านล่างนี้แล้วครับ XM เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันทีครับ30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินเลยนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกก่อนเลยครับตอนนี้เป็นการเก็บตกข่าวเศรษฐกิจนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับตัวกราฟ หรือว่าราคาทองคำของเรา เยเลนเชื่อเฟดรับมือเงินเฟ้อได้มั่นใจเศรษฐกิจสหรัฐไม่ถดถอยอย่างแน่นอน นางเจเน็ตเยเลนรัฐมนตรีคลังสหรัฐได้แสดงความเชื่อมั่นว่าธนาคารกลางสหรัฐจะสามารถรับมือกับปัญหาเงินเฟ้อได้ และยังกล่าวด้วยว่าขณะนี้ยังไม่มีสัญญาณบ่งชี้ว่าเศรษฐกิจสหรัฐกำลังเข้าสู่ภาวะถดถอยเป็นวงกว้าง เรามีแนวโน้มที่จะเห็นตัวเลขการจ้างงานชะลอตัวลง แต่ดิฉันคิดว่านั่นไม่ใช่ภาวะถดถอย เพราะคำว่าภาวะถดถอยหมายถึงเศรษฐกิจชะลอตัวลงเป็นวงกว้าง และเรายังไม่เห็นสัญญาณดังกล่าวในขณะนี้ นางเยเลนให้สัมภาษณ์ในรายการ Meet the Press ของสถานีโทรทัศน์ NBC ในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ นายเยเลนกล่าวว่าตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐนั้นอยู่ในระดับที่สูงมาก ขณะเงินเฟ้อในประเทศขนาดใหญ่รายอื่น ก็ยังอยู่ในระดับสูงเช่นเดียวกัน ด้วยเหตุนี้เฟดจึงต้องทำหน้าที่กำหนดนโยบายการเงินเพื่อที่จะฉุดเงินเฟ้อให้ชะลอตัวลง และดิฉันมั่นใจว่าเฟดจะทำได้สำเร็จ แม้ว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะหดตัวติดต่อกัน 2 ไตรมาส ดิฉันเองก็ไม่คิดว่านักวิเคราะห์ของสำนักงานวิจัยเศรษฐกิจแห่งชาติของสหรัฐหรือว่า NBER จะตัดสินว่าเศรษฐกิจของเราเข้าสู่กับภาวะถดถอยแล้ว เนื่องจากเราเนี่ยมีตลาดแรงงานที่แข็งแกร่งมาก การที่เศรษฐกิจของเรามีการจ้างงานเกือบ 400,000 ตำแหน่งต่อเดือนนั้นไม่ได้เรียกว่าเศรษฐกิจกำลังเข้าสู่ภาวะถดถอย แต่เรียกว่าเศรษฐกิจกำลังจะเข้าสู่การเปลี่ยนผ่าน จากเดิมที่มีการขยายตัวอย่างร้อนแรงไปสู่การขยายตัวในอัตราที่ชะลอลง ซึ่งเป็นภาวะที่เหมาะสมนางเยเลนกล่าวเอาไว้ครับกระทรวงพาณิชย์สหรัฐนะครับนักลงทุนครับจะมีการเปิดเผยตัวเลขประมาณการครั้งที่ 1สำหรับตัวเลข GDP ประจำไตรมาสที่ 2 ในวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้หลังจากก่อนหน้านี้ได้มีการเปิดเผย GDP หดตัว 1.6% ในไตรมาสที่ 1 ครับนี่เป็นข่าวแรกที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟังครับที่เหลือก็จะเป็นในเรื่องของตลาดการเงินทั่วโลกต่างก็จับตาดูการประชุมนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐในวันที่ 26-27 กรกฎาคมนี้ขณะที่ Fed Watch 2 ของ CME Group นะครับบ่งชี้ว่านักลงทุนให้น้ำหนัก 47.5% ที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.75% ในการประชุมครั้งนี้ และให้น้ำหนักเหลือเพียงแค่ 22.5% ที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 1%ก่อนหน้านี้ครับนักลงทุนให้น้ำหนักถึง 80% ที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 1% ในการประชุมวันที่ 26-27 กรกฎาคม และให้น้ำหนักเหลือ 20% ที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.75% ครับ เจ้าหน้าที่ระดับสูงของเฟดนะครับซึ่งรวมไปถึงนายเจอโรม พาวเวลประธานเฟดเนี่ยได้มีการส่งสัญญาณว่าเฟดจะเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสกัดกั้นเงินเฟ้อแม้ว่าองค์กรระดับโลกซึ่งได้แก่กองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า IMF และก็ธนาคารเพื่อการพัฒนาเอเชียหรือว่า ADB ออกรายงานเตือนว่าการเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดอาจจะส่งผลให้เศรษฐกิจชะลอตัวลงธนาคารเพื่อการพัฒนาเอเชียนะครับได้มีการปรับลดคาดการณ์เศรษฐกิจในกลุ่มประเทศกำลังพัฒนาของเอเชียซึ่งรวมไปถึงจีนและก็อินเดียลงสู่ระดับ 4.6% เนื่องจากตัวเลขคาดการณ์เดิมนะครับเคยระบุเอาไว้ว่า 5.2% เพราะว่ามันมีความเสี่ยงที่เศรษฐกิจโลกเนี่ยนะครับในกลุ่มประเทศที่กำลังพัฒนาในเอเชียยังคงมีความเสี่ยงจากปัจจัยภายนอกซึ่งรวมไปถึงการชะลอตัวของเศรษฐกิจทั่วโลกด้วยแล้วก็การที่เฟดเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยครับทีนี้คำถามก็คือว่าแล้วทำไมตัวเลขคาดการณ์จาก 1% มันเหลือแค่ 0.75 ล่ะครับคุณก็เป็นเพราะว่าการคอมเมนต์ของเหล่าบรรดาธนาคารกลางสหรัฐนั่นแหละครับก่อนหน้าที่จะเข้าสู่ช่วงของ blackout ก็คือเป็นช่วงที่ห้ามพูดหรือว่าออกเสียงเกี่ยวกับนโยบายการเงินเขาเคยกล่าวไว้ว่าเราให้มุมมองแค่การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพียงแค่ 0.75% นะไม่ได้คิดที่จะเพิ่มถึง 1% ก็เลยทำให้ความคาดหวังของตลาดเปลี่ยนครับจากของเดิมที่คาดว่าเงินเฟ้อมันมีการเร่งตัว 1% มาแน่เหลือตัวเลขเท่าเดิมที่ 0.75% ครับก็เลยส่งผลทำให้ดัชนีตัวหลักในตลาด Wall Street พลิกกลับเข้าสู่เทรนด์ฝั่งขาขึ้นในระยะสั้นนี้ครับนักลงทุนและนี่คือทั้งหมดที่เราจะคุยกันครับทุกท่านสวัสดีครับ